คือโทษธนาคารถึงเวลารียังไงผมก็รีบินพี่ขอเดินแทนบินให้หนูว่าก่อนหน้านี้เราเคยมีนะไม่ไม่เคยโดนเรี่ยนไม่ไม่ได้บังคับให้หลุดไม่บังคับให้หยุดแต่พวกคุณไม่หยุดพวกผมยังไงยังไงแฮร์รี่ก็ต้องรีอยู่ดีใช่ใช่มันถึงเวลาไอหกโมงเย็นเราทราบไหมคะว่าเซิร์ฟมันจะแบบปิดกอดไอ้นั่นอยู่แล้วก็คือรอบนี้เรียกมาให้บอกว่าทีหลังไม่ต้องทำเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาจะน่าจอยเขจะน่าจอยไม่เห็นมีไม่เค no ยเห็นแบบ ก็นแบบนี้มานานแล้วอ่ะเพิ่งมึงหนีมานานแล้วมันเป็นมานานแล้วนี่ไงผมเลยมาบอกให้ทุกคนให้รู้ไงว่าไม่ควรทํามันต้องประกาศแบบว่าประกาศเป็นเป็นลายล่าขอมเลยใช่มันจะเล่นแบบนี้ไม่ได้พลาดสุดท้ายแล้วอ่ะมันจะมีคนอื่นที่ทําอ่ะไม่ใช่่แคมมีีอะไไรออ่บสมารมณ์แบบว่าคืออ่าเดี๋ยวพูดได้มาคือประกาศลี เวลาประกาศลีตารวจประกาศเพื่อให้ตำรวจมาสอนอถูกไหมเพื่อจะเก็บรถตรงนี้นั่นซึ่งที่ผมไปบอกคือไม่ไม่ควรทําในการพ้นตอนที่ตํารวจประกาศโอเคมันอาจจะไม่ไม่ใช่งานกัดงานจากระบบที่มันทําแต่คุณพ้นอย่างนั้นมันก็ผิดกฎหมายซึ่งตํารวจจะเป็นก็คือึ้นเคสที่ตํารวจตํารวจต้องไปแต่นี่ในเมื่อตารวจประกาศไปแล้วก็ควรที่จะหยุดพ้นเพราะตารวจเข้าไปไม่ได้แต่เคสอ่ะก็อยู่ในเรเบลนะเพราะว่าสุดท้ายคือต่อให้ไม่ว่าไอเนี้ยที่ผม ผมไม่ได้เกี่ยวกับรีเบลนะอันนี้ผมอธิบายให้ฟังคือสุดท้ายที่มันจะบอกก็คือว่าตำรวจเขาไม่ไม่เขางานแล้วประมาณนี้ใช่ก็คือเรื่อง่ารสตีมา่พี่ก็เคยนะป้นป้นตอนประเทศดีอ่ะแต่คือมันไม่ไม่มันไม่ใช่คดีไอเขาเรียกว่าไนะคดีดําคดีเทาอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วเราก็เลยไม่รู้ว่าสึกมันมันมันปนได้ไหมหรืออกปล่ามันไม่เคยมีมันไม่เคยมีเป็นรายลังสอหรือไม่เคยมีใครมาบอกว่าเฮ้ยห้ามป้นตอนรีนะ อะไรอย่างเงี้ยนึก่อกปะคือไอเนี้ยที่ผมจะบอกคือไอคนที่พ้นอ่ะผมจะไม่เก็บอืผมจะไม่ลงโทษแต่ผมจะบอกก่อนว่าห้ามทำเพ่าะรอบหน้าถูกไหมแต่กรณีงัดรถสองคนผมเอากรณีงั้นรถใช่มีอยู่สองคนแต่ผมเนี่ยผมงัดก็ผมแทงเกี่ยว่างันดเรเบลหรือไม่ได้เรเบลแต่กฎเนี่ยคือมันผิดอยู่แล้วผมแทงผมแทงเสร็จปุ๊บใช่ป่ะแล้วก็คือประกาศประกาศห้ามนี้แล้วผมก็ขโมยรถไปแล้วไองั้นรถนี่ก็เป็นคดีงานดำเหรอใช่ครับ จะทำไมตอนนั้นตำรวจบอกพี่เป็นคดีแดงอ่ะเอาคือคือถ้าเขาเจอเขาเขาเขา,เขายิงได้เลยนะแบบ,บอเอาเอาได้เลยอ่ะอืมเพราะตอนนั้นเขาเขาเขาเคยพี่จำได้ว่าตำรวจบอกว่าอ,อ่าไอ,อ้คาบาเนี่ยไม่ใช่คดีไม่ใช่คดีดำนะเป็นคดีแดงเพราะว่าเคยเจองัดรถแล้วเขาชนรถก็เลยถามว่าอ่ามันเป็นครับมันมันมชนได้เหรอกเขาบอกว่าเป็นคดีแดงชนได้ผมเอทุกครั้งนะเวลาลีเมืองเวลาลีเมืองใช่ผมเอาทุกครั้งนะผมปรับทุกครั้ง นนไม่ใช <tinc S 2> ่เราไม่ไม่ไม่มหมายถึงไม่ตำรวจนะไอ้นี่คือหมายถึงแอด admin ผู้ผมปรับทุกรอบอาใจเข้าใจอ่าในกรณีงานรถแต่กรณีไอ้เรื่องพ้นน่ะผู้ผมไม่เคยปรับคราวนี้ผมจะมาบอกว่าครั้งหน้าอาจจะปรับเพราะว่าไม่งั้นมันเป็นช่องโวอืมอืมก็จ่ายไปพี่จอนใครใครงั้นจ่ายไปก่อนเดี๋ยวอเราค่หารกันไม่เป็นหรอกไอ้รนปรับแค่สองคนนะพี่แค่แค่พี่จอนกับสมิธคนห้าหมื่น ไม่ถ้าไม่ถ้าเราเราก็จะได้รู้ว่ามัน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 ไม่ได้เงนะครับสุดท้ายคือมันจะเป็นเพราะว่ามันที่เพราะว่าที่ทำกันเพไม่ได้มันไม่เคยมีกฎมาขนาดนั้นแล้วก็ไม่เคยมีใครมาบอกไงนอกจากไอเรื่องไอเรื่องป้นอ่ะเดี๋ยวผมจะประกาศให้ทีนี้ให้ชัดเจนอีกทีนึงประกาศให้ครบกันจะทำไม่ให้คือเขาคุ้ไปเลยว่าถ้าเกิดว่าก่อนประเทศดีสิบห้าทีถ้าเกิดประกาศแล้วห้ามทำอะไรทั้งนั้นไปยืนอยู่เฉยที่แดนมาร์อะไรเงี้ยเออคุณว่ายู่เฉยดีกว่าจบ ไม่ต้องทำไม่ต้องทำอะไรเลยดีกว่าแบบว่าทำาะไ้ท่งานข่าวคืออะไรที่มันเกี่ยวกับทั้งเมืองการที่กฎหมายห้ามทำย้ายกับกาล่ะอะไรที่มันเกี่ยวกับการที่กฎหมายก็ห้ามทำประกาศไปเลยเพราะว่าการที่ถามว่าตัวพี่ก็เคยทำนะการป้นการงัดรถก่อนประเทศดีอ่ะแต่ว่ามันไม่เคยมีใครมาบอกว่ามันผิดว่ามันไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็เคยคิดว่าทำได้เพราะเขาประกาศแค่งานดำเพราะการงัดรถกับการป้นมันเป็นคดีแดงอ่ะนึกออกปะเราเราก็เลยไม่ทราบครับอันนี้แต่แล้วก็เกิดบดบดบอกว่ามันผิดก็ แจ้งแจ้งไว้เลยจะได้รู้ต่อไปจะได้ไม่ทำกันเดี๋ยวตงนี้ผจัดการให้เดี๋ยวประกาศให้อีกรอบนึเออมา้โิดี ถ้าแลบยกตัวอย่างอะไรหนึ่งอย่างได้ไหมครับสมมุติเหมือนว่าเรามีปัญหากับคนหนึ่งอยู่อ่ะแล้วแบบประจวบหมอะไปเจอเขาตอนประเทศนี้ไม่เกี่ยวนะไม่สตอรี่ใช่ใช่ป่ะไม่แล้วเขาเราถ้าเรามีสตอรี่มันได้ถ้าเกิดเพราะถ้าเกิดว่าเรามีสตอรี่ใครสักคนนึงแล้วเราแล้วเราไม่ตีแล้วเราไม่ตีเขาป้นเขาไม่ได้เพราะตำรวจประกาศงานดำเขาเพราะว่ามันไม่ใช่ไม่ไม่มันป้นได้ไหมไงถ้าแบบก็ได้ดิมันต้องได้ดิมันมีสตอรี่คือถ้าถ้ามีสตอรี่อยู่อะใช่มีสตอนใจใช่ กรณีสตอรี่แก๊งตีกันนู้นนี่นั่นผู้ผมไม่เคยยุ่งเขียบไปด้วยเพายกเว้นมีสตอรี่แล้วไ,ได้รู้ใช่คือการมีสตอรี่ผมว่ามันมันคือการตัดทรัพยากรอะผู้ผมไม่ยุ่งอยู่แล้วแน่ๆถ้าไม่มีสตอ,อรี่ก็ทำไม่ได้ไงพี่จริงแค่ เขเขียนกดขึ้นมาใหม่เลยเพราะเอาตรงๆอ่ะตอนที่พี่ป้นอ่ะไอการงัดรถตอนประเทศเหลียพี่ทําบ่อยมากเพราะว่าพี่อ่ะไปนอนรอดักเขาเงี้ยแล้วเขาก็จะมาขายก่อนประเทศดีห้าโมงห้าสิบห้าโมงสี่สิบสีสิบห้าอะไรเงี้ยแล้วมันมันไม่เคยมันไม่เคยลวขอเลยครับประกาศให้มันนี่เลยเัยนี่ตนส่ายบินปะวิตตี้ไนบินพี่เลย สายบินด้วยครับครับแล้วมบไปนี้ไปเลยวันนี้เพิ่งดําเนินงานได้ประมาณห0 0พันอันนี้คือไม่เอาเอาของคืนกับค่าปรับปะไม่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 เกี่ยวอันนี้แอดมินบไม่เกี่ยวตำรวจโอเคโอเคเดี๋ย่เออตำรวจสายบินแล้วก็ได้ะแค่ตำรวจสายบินแล้วเดี๋ยวค่อยให้ตำรวจสายบินที่แล้วก็แห้ะครับ ผมว่าไอโบส์อะจริงปะผมว่าไอโบสอ่ะผมจะพูดให้ว่าไอโบสอ่ะไม่ได้ตรวจหรอกผมกล้าพูดใช่แล้วที่เหลือก็คือสี่หมื่นกว่าบาทผมรู้ที่ใส่สวิตตี้ดีไอ้ค่สวิตตี้อ่ะไม่ได้ตรวจแต่มีคนไปบอกผมค่อนข้างมั่นใจเพราะถ้าเกิดว่ามีถ้าสวิตตี้ตรวจทุกวันเน่ะผมโดนนานแล้วถูกไหมเออผมจ่ายเลยครับแต่ถ้าจะมีคนไปบอกสารถามว่าเป็นมันก็เป็นช่องโหว่จริงๆอะครับผมมองว่ามันก็เป็นช่องโหว่จริงๆนะครับคุณตำรวจครับผมไม่ได้ปนนะผมไม่ได้งัดนะไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ก ok ็เ oui, ป so, ็นชอาโหวจริงครับถ้ามองอะมุมนึงไอ้บาไอ้บาสองสองหนึ่ไอ้ดันสองสองหนึ่งนั่งรักนี่น้าเหรอน้าดิครับเออครับเวิลี่กระป๋าห้าหขอบคุณครับขอบครับด้วงสองสองหน่งนัรักองาน้าดิครับไอ้ด้วงอุ้ย เราไม่รู้ครับเราไม่รู้เราเราไม่รู้ไงมันไม่ใครเคยมาประกาศแบบว่าเฮ้ยห้ามทามนะทาแบบนี้มันผิดนะอะไรอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าการปล้นมันก็เป็นสตอรี่สตอรี่หนึ่งที่แบบเราทํามาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราป้นตอนห้าโมงสี่สิบอย่างเงี้ยแล้วห้าโมงสี่ห้าเราไปงัดอย่างเงี้ยผมว่ามันมันก็น่าจะได้นะถ้าแบบนั้นอะเพราะว่ามันมันเป็นสตอรี่ต่อเนื่องไงเทียบกูขโมยรถมาแล้วอะ่ะรึเปล่อปะเออแม่ อาทิตย์นี้อาทิตย์นี้นี่ผมโดนแต่แอดมินนะบอกก่อนจร,จริงๆวันแรกโดนเรื่องผมใชายมาโขเนื้อไมึงเชื่อนนจจกูดิว่ามันต้องมีคนไปบ,บอกไอก้โบ๊ทเว่โบ๊ทไม่ได้เชื่อหรอกกูวเฉยเฉยเว่กลัวมันได้ไรเพราะเพราะจริงๆอ่ะกูทำตลอดเลยนะเออพอโดนคนนี้ใช่กูทำกูทำกูทำตลอดอ,อ,อันนี้พูดตรงๆอ่ะกูทำตลอดก็ใช่ไม่ก็คือเรารู้ว่าี่ผมก็เล่นมาตลอดในประเทศแกรีว่าไปพูดบอกเออเพราะเราพอเราทำปุ๊บพอเราทำหนึ่งครั้งแล้วมันไม่มีไม่มีอะไรไม่เคยโดนอะไรเราก็เลยคิดว่ามันทำได้ ก็ไม่เป็นไรเพราะเป็นบรรทัดฐานไปไม่เป็นไรหรอกเพื่อนคิดเยอะบรรทัดามถ้าเกิดถามว่าในมุงเซมิตี้มันก็เป็นช่องห่วงจริงๆแหละว่าตำรวจมันไปพักสอนอกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่ตรงที่ว่ามันตรงที่มันแค่แบบมันไม่เข้าใจกันคือเราไม่รู้แค่นั้นเลยก็ที่จะอธิบายก็คือมันมันเลเบลอะไรอย่างเงี้ยตอนน่าที่อธิบายไปอย่างี้คนมันก็ไม่มาตอนประเทศดับไปดิงานอ่ะก็คงเป็นอย่างนั้นแหละครับนะคงรอเทขายตอนประเทศดับเพราะว่ากันจนได้ เพราะว่าปุ้นไม่ได้ถูละอะไ่ใช่ใช่ห้ามปุ้นไม่มันก็เรื่องของเขาจะไปขายล้วไหนอะ่ะแล้วแต่เขาเลยเราก็แค่หาวิธีเล่นใหม่ใช่ะก็แทงให้มันตายไงก็ไม่ต้องปู้นมีวิธีเล่นอยู่ครับมันมีวิธีเล่นก็นั่นแหละให้มันมเปลี่ยนเป็นตั่ออไปก็จะไม่ต้องทำอีกไงอีกหน่อยก็คือหลังหลังก่อนรีสิบห้าทีหรือยี่สิบนาทีก็ ไม่เลยนะเราทำมางั้ไม่เลเวลก็โดนถูกป่ะเราทำมามันกดมันไม่ได้แบบว่านี่ไงพี่ถูกป่ะไมมยคือมันคือที่มึงกำลังจะเสือก็คือเขาไม่เคยพูดไม่เคยบอกแล้วถ้าในขณะที่เราก็ทำกันอยู่ตลอดถูกไหมไม่มีเป็นรายละอันใช้เราใช้เราทำเราทำมาตลอดใช่เราทำมาตลอดไม่ใช่เไม่เราม่มีใครทำอยู่แล้วเชื่อดีใช่ถูกครับเพราะผมไม่รู้ไม่หรอก ถ้ามันคปสตาร์ที่ไปเพราะว่าต้องต้องพูดว่ามันโดนหนักกันแหละมันก็เลยเออมาก็เลยต้องมีกฎอีกข้นมามันโดนหนักจริงเพื่อนอ่มันโดนกลัวแหละโดนกลัวหนักจริงกูบอกให้ไอ้จาเล็กเลยเดี๋ยวต้องไปก่อนประเทศก่อนประเทศดีอะพลาดเลยรอะห้านาทีจบไม่ไรนนี้พี่พี่งัดเองไอ้เที่มันมันกูเป็นคนงัดมันไม่ได้งัดผมก็งัดพี่ผมไปกับน้าเลยน้าไหนน้าศิลานะ เออใช่ไปกับน้าตีลาน้าตีลามันก็มีวิธีนะมันก็แทงมันให้ตายอ่ะมันก็แทงมันให้ตายแล้วมันก็ยืนรอมันประเทศรีมันเข้ามามันก็ปนมันแค่นั้นเองวิธีใหม่เยอะแยะไม่ถ้าเกิดมันไม่ได้เราก็หาวิธีอื่นเอาเราหาวิธีเล่นเอาเราปรับตัวก็หาประเทศด้วยเราเราเราทำได้แล้วใช่ที่เล่นมีเยอะไว้สองร้อยสองร้อยสองร้อย นง่ายเวลาป้นก็ไม่ต้องไปป้นก่อนช่วงประเทศจีนแค่นี้ง่ายๆชิวๆแล้วก็กิดสี่ห้าเรป้นได้ป้นได้ป้นหนเราเราป้นได้ทุกเวลาเหรอเว้กูเพิ่งได้ไปกับหนูครับอเฮียเฮียนะมึงเอามาให้กูเลยกูโดนไปห้ามือเหี้ยมว่าก่อนว่าจอนมึงมึงขึ้นมาลุมสองนี่ขึ้นมาลุมสองนี่ครับเข้าขันไหนนี่ดูน้องไปเดี๋ยวให้เดี๋ยวอะไ้อตไรครับผมครับก่อนแก๊งหรือเปล่าครับก่อนครับ เป๋าเจ็ดสิบเก้าครับแต่ค่าตัรวจให้หน่อยแค่นั้นแหละเดี๋ยวเอาเอาเอาไปหมื่นห้าพันเอ้ยหมื่นหมื่นหน่งกันไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเก็บไวปอะไรใจดีอีกอะหรือว่าต้องหลุงไปอักนี้เสียตังค์บ่อยจังอ่ะ้ลงกล่องไปครับนี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วอ่ะเสียตังค์หร่เงินเท่านั้น ครับกระเป๋าได้ดีกว่ากระเป๋าเจสเบครับอ่าจ่ายนี่หมดเลยไม่ใช้กล่องหรือเปล่าครัเนี่ยไม่ใช้ครับเอ้ยครับได้เกิดหรือเปล่าครัเนี่ยอัพลิของมครรับห้ถถูไงานดำงานแดงสูบมันสีอะไรกันแน่ นี้ไม่รู้จริงมั้ยนะครับโดนตำรวจไล่ก็บอกว่าชนได้ครับม่เป็นคดีแดงครับพี่กระเป๋า155แล้วพอประกาศงานดําทํางานแดงกลับบอกว่าทําไม่ได้ครับพี่มันเป็นงานดําครับซึ่ันมันเอาไปก่อตากูบอดสีปะะไว้เหี้ยบอกคนระบุ ไม่แย่าพูดตัวมันก็มันก็จุดมันก็เป็นจุดบอดจริงเพื่อน <ś c oughs> ใช่ใช่ใชมันเป็นช่นองโหว่จริงเว้ยมันคนละมุมมองอ่ะไอมุมมองเขามุมมองเราแต่ก็มุม <ś c oughs> มองถ้าเกิดมุมมองมาเท่ก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าคุณใช้ใช่องโหว่ในการที่แ <ś c oughs> บบว่าต <ś c oughs> ำรวจเขาพักกันอ่ะคุณเป็นคนไป่โป้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมันฟรีแต่มองในมุมมองในมุมโจรก็คือมันมันรู้ไงว่าตำรวจไม่อยู่มันก็เลยเป็นช่วงเวลาหากินกับเวลาสิบห้านาทีนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่มองได้หลายแง่เว้ยแต่ตามกฎหมายก็ยังเป็นสีแดงเหมือนเดิมตัววะถูกโดนชนโดนอะไร แต่ประเทศลีก็จะเป็นงานดำมีเวลาหนึ่งพี่ไม่ก็ถ้าเกิดว่าสี่เขาประกาศปุ๊บก็คือไม่ต้องทำอะไรมายืนคุยกันแค่นั้นแหละเพื่อนตอนไม่ใช่หลังไม่ใช่ลีอะไอ้ก่อนประเทศจีนสิบห้านาทีก็คือว่าอย่างที่เขาบอกคือถ้าสมมติว่าเราแทงปุ๊บแล้วมันประกาศแต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเขายังไม่ประกาศแล้วมึงแทงมาแล้วแล้วมันเกินสี่สิบห้าไปมึงพ้นได้นะมันเป็นซอรี่ต่อเนื่องนะไม่ได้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 บอกอยู่ ไม่ได้ยินเป็ไงดิฉันไม่ได้หรอไม่ได้พี่เขาบอกไม่ได้ตัดเลยตัดเลยถ้าอยางนั้นก็คือโดนไม่เหลือถ้างั้นถ้างั้นถ้างั้นมันก็คือโดนเบรกเลรีะดิก็ตี่ไงก็ที่ประโยชน์ที่ฉันกูดอะยกเว้นอันเดียวคือยกเว้นมีสตอรี่มาตั้งนานแล้วไม่เดี๋ยวก่อนว่าถ้าอ่ะไม่ใช่ถ้าเกิดสมมติเรารอป้นอยู่เนี้ยเจ็ดโมงสี่ไม่ไม่มึงฟังก่อนมึงฟังก่อนมึงฟังก่อนว่าสมมติกูไปเจอมึงขายนางสัตว์เจ็ดโมงสี่สิบ กูแทงมึง no, ป oh, oh, I mean ้นมึงตอนเจ็ดโมงสี่สิบสี่สิบเอ็ดอ่ะนี่ไม่มีปัญหาแต่กูขโมยรถมึงกูขโมยรถมึงไปถูกไหมมิทมิทมันเล่าไปแล้วโอ้ยมนเล่าไปแล้วนี่ไงครับอ่าไม่ได้ไม่ยังโดนเลยเขาโง่เนี่ยผมแทงผมแทงเป๊ประมาณพอผมแทงปุ๊บแล้วมันประกาศพอดีเลยมันแทงปุ๊บแล้วประกาศพอดีครับต้องหยุดพอเสร็จปุ๊บทีนี้ผมก็อุ้มไปแล้วผมก็ให้นะขับมันเบรกเอ้ยอันนี้มันเบรกเรานะเพื่อนถูกปะ ถ้าแบบนี้คือมันเบรกมันเบรกมันเบรกประชาชนนะอย่างที่บอกอ่ะว่าก็ต้องรู้อยู่ล้นเวลาใกล้เคียงแค่ไก็ห้าปนเวลาใกล้เคียงไงรีหกโมงสี่ห้ามันก็คนที่จะต้องเลิกก็ง่ายๆว่าถ้าเกิดรีถ้าเกิดรีหกโมงห้าโมงก็ไม่ควรปนแล้วถูกปะห้าโมงคือมันก็เลิกห้าโมงคือเริ่มล้วใช่ห้าโมงคนก็คือเลิกแล้วต้องเสร็จทุกอย่างเพราะว่าเชนก็ถามไปแบบนี้และก็ถามไปกรณีนว่าถ้าก่อนหน้านี้แบบปนย่ากว่ะก็เริ่มปนไปขอเหมือนเดิมเลยที่อเียดูทรงละเขาบอกว่าก็ต้องหยุด เต่ว่าค่อยคุยกันอีกทีก็ได้แบบว่าเออคุยกันให้มันดูลงตัวดีกว่าอันนี้มันอาจจะเป็นแบบว่าสิบชิ้ด้นสดมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยอ่าเบื้องต้นเบื้องต้นเบื้องต้นใช่กันกันไว้ก่อนก็เดี๋ยวเราไปถามพี่ดำดูว่ามันยังไงใช่ใช่ตำรวจบางคนเนีแยกคดีดำกอบคดีดงไม่ออกบางทีไม่ไม่แต่แต่สิบต่อเราไงพี่วันนี้ถ้าเขาพวกกันเะยกช่างมาบ้านรืได้ได้พี่ได้แต่กูรู้ที่ใส่ s e ี u r i t ดีไหมมันไม่เช็คหรอกาะน่าจะมีคนไปบอกกูดูส่ ถ้าตามหลัก er ที่มันบอกก็นั่นแหละก็ถูกโอ้ไปตำรวจแหละมันมันมีมมันีเคสขึ้นแหละเขาก็เลยถ่ายทันทีมามาถูกเว้ยถ้าในมุมในมุมในมุมแอดมินนะคือมันถูกพูดมันไม่มีมันไม่ได้พูดอะไรผิดเลยแค่แบบแต่มุมมองเราอะเราไม่รู nah. ้มันไม่เคยมี้ใประกาศออกมาให้เรารู้ไงแอบงงนิดนึงเว้ยทำตั้งนานอะไรอีกแล้วเราทำมาโดยตลอดไงี่ยเรียนทำตั้งนานเป็เรื่องก้นก้นกอดลีอะเดี๋ยวนะบอกให้พอฟ้าผ่านเท่านั้นไปแล้วไอ้เหี้ยมาแล้วตำรวจไม่เอาเรา เออแต่เขาไม่หยุดแล้วพี่ถ้าไม่แต่ว่าถ้าฟ้าผ่าเขาต้องหยุดแล้วพี่ถ้าอย่างเงี้ยสี่ห้าแค่เขาประกาศทวิตซ้ายมือขึ้นมาแล้วห้ามเราครับต้องหยุดอย่างเราเอาออย่างนี้เขาก็ต้องหยุดดิหยุดหยุดได้เราถูกป่ะล่ะเออเออทำไมอ่ะเราเราเรายังต้องหยุดเลยเขาก็ต้องหยุดดินันนี้ก็มีอันนี้ก็มีไม่รู้ว่าเฮียถ้ามึงเล่นอย่างนี้น่ก็เออมันก็ถามวัตถุก็ถูกอ่ะอันนี้ก็เข้าท่ามันก็ถูกถามว่าถูกไว้มันก็ถูกแต่ว่า มันก tamam. I mean, like um, ็เหมือนกุสต้นตีนอ่ะเออมันก็เหมือนส้นตีนอ่ะมันกุเหมือนกุ้ง้นตีนเขาอ่ะเล่นกุ้ต้นตีนเขาก็ยังทำมราได้ดีเราก็ต้องทำเขาได้ถูกป่ันนาเขายังเขายังให้เราให้เราตีเขาได้เาทำได้อ่ะมันก็ทำได้แหละแต่มันจะเหมือนแบบอารมณ์แบบจับจงไงนึกออกไหมใช่ไม่ได้ตับจงแต่เขาแต่แต่เราต้องหยุดเลยพี่แถ้าสมมติเหมือนฉันตีแกงฉันปุ้นแกแบบจุ่มไปแล้วแล้วประกาศพอดีแล้วตำรวจมาตำรวจไม่ได้ตำรวมันมันมันก็ต้องเอาเว้ยเยี่ยมเป็นแน่นอน แต่เราต้องหยุดไงมันในมุมแหวนนี่มันจะบอกแต่เราต้องหยุดไงไม่แหละเขาว่าน่าจะเป็นแค่เบื้องต้นเว้ยน่าจะตลอดพี่นัต้องรอรตลอดเป็นรายเล้วสอนดีกว่าใช่ว่าไอ้นี่ของจริงดีกว่านี่ก็คงแบบว่าแค่หยุดห้ามห้ามไปก่อนห้ามไปชั่วคราวถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงของไอ้นี่อีกทีหนึ่งก็อย่างแต่ถ้าถ้าง่ายสุดอากห้าโมงเย็นต้องทำอะไรแล่ะไม่แต่ถ้าเกิดว่าเราเราเอ้ยถ้าเป็นแบบนี้ก็ได้นะแต่เราเสนอเขาว่า เวลาทํางานดําอ่ะเปลาสมมุทรีหกโมงอ่ะจากสี่สิบห้าเป็นประกาศห้าสิบห้าได้ป่ะเพราะว่าห้านาทีเขาก็น่าจะไอันนี้ทำนะครับกับเออเพราะตำรับเพราะประจำตำรวจก็ไม่ได้ไปไล่เคนอกเมืองอยู่แล้วอ่ะสวัสดีครับอยู่ในเมืองอยู่แล้วถูกปะไม่อยู่ครับไม่คได้ยุคครับซื้อกี่เครื่องครับเอ่อซักห้าเครื่องครับเลขสองสองหนึ่งครับห้าครับซื้อสิบเครื่องรถนะสองสองสี่การแพร่ันธุอีกสามเครื่องก็ได้แล้วอ่ะ นพี่พี่บิลลี่ครับครับือสิบเครื่องนี่แปดพันเหรอครับใช่ครับผมเอาสิบเลยก็ได้โอเคไปดไม่ครบอีสามพันเลขสองสองหนึ่งครับ 221่เล่ออะไรเอ่ยเอ่อ224ครับขอบคุณครับขอขอเก็บหน่อยนะครับครับเฉยเลยอ๋อมันมันมันถ้าเกิดไม่มีกุญแจบ้านมันเก็บไม่ได้ครับต้องไปเก็บเองที่ตู้อ๋โอโอเคครับครับ Stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.